สวัสดีครับพบกับผมเซลอันครับพี่วันนี้จะมาแนะนำรถเข้าใหม่นะครับ1คันเป็นรถ เบนซินไฟฟ้านะครับในรุ่นของ hawal นะครับ 1.5 ปี 2021 จดปี 2022 นะครับคันนี้เกรด A ครับพี่เลขไมล์ 30,000 นะครับโอ้โหสวยๆนะครับคันนี้บอกราคาเลยนะครับ 679,000 คันนี้ซื้อเข้ามาเกือบ1.3 ล้านครับพี่ สนใจติดต่อโทรหาด่วนได้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยว่า ภายในและภายนอกเป็นยังไงนะครับไปดูกันเลยดูกันเลยครับพี่ hawal นะครับ 1.5 นะครับ 1,500 ซีซีนะครับแต่แรงม้านะครับ243ครับพี่โอ้โหไม่ธรรมดานะครับ คันนี้ปี 2021 จดปี 2022 ครับพี่กระจังหน้ามีระบบเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับมีกล้อง540องศาครับพี่ไฟโปรเจคเตอร์นะครับทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ ตรวจสอบโครงสร้างคันนี้มาให้แล้วนะพี่นะเป็นรถเกรด A นะครับ เกรด A พี่ตอนนี้รถกำลังทำงานอยู่นะครับเครื่องยนต์เงียบมากนะครับตอนนี้เขาตัดเป็นระบบ HEV นั่นเองนะครับ สนใจรายละเอียดนะครับติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ เป็นรถ SUV นะครับในรุ่น hawal นะครับคันนี้แม็กขอบ 19 นะครับมาจากโรงงานเลยนะครับ ยาง Bridgestone นะครับเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ๆเลยพี่ปี 2024 นะครับนี่ใช้งานยาวๆเลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้วพี่ๆรถเป็นรถเกรด A นะครับมีแค่ร่องรอยนิดหน่อยนะครับตรงนี้เดี๋ยวจัดการให้นะครับ มาดูภายในนะครับเบาะปรับคู่หน้านะครับเป็นไฟฟ้านะครับ แล้วก็พวงมาลัยครับพี่ฟังติมังชันนะครับหน้าจอแสดงความเร็วนะครับนี่เป็น touch screen เป็นดิจิตอลนะครับแล้วก็ส่วนนี้ วิทยุเป็น touch screen นะครับต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับ4x8 นิ้วนั่นเองนะครับเกียร์นะครับนี่เป็นรูปแบบแบบใหม่นะครับเป็นระบบหมุนเอานะครับใครสนใจมาดูได้เลยนะครับนี่ เปิดสรุปได้นะครับพี่ๆโอ้โห SUV ด้านในกว้างมากเลยนะครับ เลขไมล์ 30,000 เกรด A พี่ๆรถไม่เคยโดนชนนะครับ สนใจมาดูตัวจริงได้เลยรถจอดอยู่ที่เพชรเกษม 77 แล้วนะครับมีแอร์หลังแยกให้นะครับ ตรงนี้มีที่พนักพิงใส่แก้วนะครับเบาะพับได้นะครับเบาะพับได้ เพิ่งเข้ามาใหม่ๆแล้วนะครับนี่ราคาก็ออกมาแล้วนะครับเซ็นเซอร์ก็มีให้รอบคัน นะครับประตูหลังก็เป็นไฟฟ้านะครับ ฝาท้ายเดิมๆนะครับฝาท้ายเดิมๆนะครับเกรด A พี่ๆมาตรวจสอบได้เลยนะครับ ซื้อสดไม่บวกแวตจัดไฟแนนซ์ได้นะครับพี่ๆดูในเล่มนะครับปี 2021 จดปี 22 คู่มืออยู่ครบนะครับเนี่ย ปี 2000 นะครับเป็นรุ่นปี 2021 จดปี 65 นะครับปี 22 ใครสนใจ โทรด่วนหาผมได้เลยครับพี่ ราคาพิเศษนะครับ 679,000 ซื้อสดไม่บวกแวตจัดไฟแนนซ์ได้ใครสนใจโทรหาผมเซวันได้เลยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ อยากได้คันไหนรีวิวคันไหนบอกได้เลยครับพี่บ๊ายบาย